ราคาปัจจุบันน่าจะประมาณ ห้าพัน นิดๆแล้วนะครับ เมื่อก่อนประมาณ สี่พัน กลางถึงปลาย นี่คือ Cold Steel Recon วัน เวอร์ชันตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Tanto นะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้เป็นมีดที่ผมยืมมารีวิว ไม่ใช่ของผมนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมท่านหนึ่งที่ใจดีเอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนี้นะครับผม Cold Steel เองก็เป็นแบรนด์อเมริกันนะครับ แต่ก็หลายรุ่นเนี่ยเขาก็ผลิตในไต้หวันบ้าง บางรุ่นก็ผลิตที่อื่นนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เจ้าของบอกว่ามีดเล่มนี้เขาซื้อจาก ดี ดี Knives นะครับ นี่คือ Cold Steel Recon วัน ก็จะมีหลากหลายเวอร์ชันไม่ว่าจะเป็น Spear Point ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ Clip Point แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Tanto นะครับ หน้ากล่องเขาก็จะมีรายละเอียดบอกถึงคุณสมบัติหรือว่ากายภาพนะครับ ก็คือเป็นมีดใบ สี่ นิ้วเลย ถือว่าเป็นมีดพับที่ค่อนข้างที่จะมีความยาวใบเยอะนะครับ กางออกมาพร้อมใช้งานก็ยาวด้วย ใบมีดเป็น CPM S สามสิบห้า วี เอ็น ซึ่งเป็นตัวพัฒนาเพิ่มขึ้นมาจาก เอส สามสิบ วี นะครับ สูงกว่านี้ก็เป็น เอส สี่สิบห้า วี เอ็น แต่อย่างไรก็ตามเจ้า เอส สามสิบห้า วี เอ็น นี้ก็ยังคงเป็น Stainless Steel Grade ที่สูงอยู่ดีนะครับ ณ ปัจจุบันแม้ว่าจะมีโลหะตัวอื่นทั้งของค่ายเขาเองและของยี่ห้ออื่นออกมา ก็ยังน่าใช้อยู่นะครับ ถ้าถามผมว่าน่าใช้ไหมก็ต้องบอกว่าน่าใช้ ในเวอร์ชัน Recon วัน ตัวเก่าจะเป็น CTS XHP นะครับ Carpenter Technology เป็นตัวเทียบกันกับ เอส สามสิบห้า วี เอ็น นี่แหละ น้ำหนัก ห้าจุดสาม ออนซ์นะครับ ก็น่าจะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมโดยประมาณ หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนะครับ ด้ามก็เวลาพับเก็บอยู่ที่ ห้าจุดห้า เศษสามส่วนแปด นิ้ว หรือ จี สิบ นะครับ ก็เดี๋ยวมาวัดกันดูว่าเท่าไหร่ แล้วก็ overall เวลากาง เก้า เศษสามส่วนแปด นิ้ว ถือว่ายาวมากเลย ความหนาของใบอยู่ที่ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ รหัสคือ สองเจ็ด Bravo Tango Hotel นะครับ Recon วัน Tanto Point Half Serrated ก็จะเป็นใบกึ่งหยักผสมนะครับผม เจ้าของเป็น lefty นะครับ เขาถนัดซ้ายเขาก็จะเปลี่ยนตัวคลิปมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในแพ็คเนี่ยเขาจะแถมคลิปมา สองตัวแล้วก็screw set มาด้วยนะครับ ตัวมีดก็จะมาเป็นมีดพับขนาดค่อนข้างใหญ่เลย อยู่ในมือนี่ถือว่าใหญ่เลยนะครับเนี่ยลองกำดู มือผมเล็กด้วยแหละเนาะ แต่ก็จะเป็นมีดที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วก็ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่ากี่กรัมนะครับ มีดพร้อมกับคลิปพกพานี่แหละเนาะ น้ำหนักมีดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าน้ำหนักมันเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมเลย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควรเลย ความยาวขนาดพับเก็บนะครับ พร้อมเคลื่อนย้ายอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้ว ห้าจุดสี่ นิ้ว เกือบ ห้าจุดห้า นิ้วอะเนาะ ถ้าเป็นเซนคือ สิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วมีดกางได้ด้วยการดัน stud ตรงนี้นะครับขึ้น มีดก็จะกางออกมา แล้วเราจะเห็นว่าความยาวของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ความยาวก็ เก้า นิ้วกว่านะครับ เก้าจุดสาม นิ้ว ถ้าเป็นเซนก็ประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่ เซนติเมตร แล้วก็ใบจะมีความยาวอย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ สามจุดเก้า แต่ในสเปคบอกว่า สี่ จริงๆมันประมาณ สามจุดเก้า นะครับ อันนี้ก็ยาวอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตรโดยประมาณกับน้ำหนักเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ก็จัดว่าเป็นมีดที่มีขนาดความยาวแล้วก็มิติของมีดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ กับมีดพับไซส์นี้จะเห็นได้ว่าผมถือในมือผมเนี่ยมันเต็มไม้เต็มมือมากๆเลยนะครับ ขนาดก็เต็มๆจริงๆครับ ก็เป็นมีดที่ใช้งานหนักหน่วง ส่วนของใบในเวอร์ชันนี้จะเป็นทันโตะนะครับ ซึ่งหลังมีดก็จะมีลักษณะคือแหลมเรียวลงมานะครับ กดต่ำลงมาหน่อยนึง แล้วปลายก็จะมีความเฉียงของคมนะครับ ที่จังหวะแรก แล้วก็จังหวะคมหลักก็จะเป็นคมที่ตรง ซึ่งทันโตะก็จะมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการแทงทะลวงนะครับ เพราะว่าความเฉียงของคมที่บริเวณด้านหน้านะครับ เวลาแทงทะลวงเข้าไปมันจะเกิดการฉลับนะครับ แล้วก็ทะลุเข้าไปในวัสดุได้ง่ายขึ้น ส่วนปลายจะมีความหนานะครับ เกือบจะถึงสุดเลยนะ ตั้งแต่สันจนถึงเกือบจะปลายเนี่ยจะเห็นว่ามีความหนาค่อนข้างที่จะมากนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็น flat grind นะครับ ก็คือเป็นการลับคมแบบแบนธรรมดา ส่วนการเจียใบขึ้นคมหลักข้างในจะเป็น Hollow grind นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะคือคมเขาจะเว้าเข้าข้างในทั้งสองฝั่งเลย ก็ทำให้การตัดเฉือนการปอกทำได้ดี แล้วก็มีดรุ่นนี้นะครับ ในเวอร์ชันนี้เขาก็จะมีที่เป็นทันโตะเกลี้ยงๆเลย และเป็น plain ทั้งหมดนะ แต่ตัวนี้จะเป็นทันโตะผสมกับ serrated ก็คือเป็นฟันกึ่งหยักผสมนะครับ ครึ่งใบแล้วอีกครึ่งใบก็เป็นฟันเรียบ ซึ่งส่วนที่เป็นฟันหยักตรงนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อใช้ในการปอกนะครับ เหลา หรืออาจจะเป็นการตัดนะครับ ที่มีประสิทธิภาพในการตัดเฉือนได้สูงขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะของเขาก็จะเป็นหยักละเอียดผสมกับกว้างนะครับ ทำให้การตัดเฉือนตัดเชือกนะครับ ตัดวัสดุที่มีความหนาเหนียวได้ดี อย่างเช่นผ้าสายยางนะครับ เถาวัลย์อะไรแบบนี้ก็ทำได้สะดวก คือใช้ตัดทำลายเป็นหลักนะครับ เรื่องของคมเรียบกับคมหยักเนี่ยใช้งานต่างกันยังไง แตกต่างกันยังไง ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ใน playlist ไปดู Foxcast นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องนี้ไว้ เหมือนเป็นข้อมูลความรู้อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนผิวของใบเนี่ยเขาทำสีดำมา ซึ่งทาง Cold Steel น่าจะใช้ DLC หรือ Diamond Like Cloaking นะครับ Diamond Like Carbon ก็จะเป็นคาร์บอนที่มีความแข็งคล้ายเพชรนะครับ ก็จะเป็นสีดำกึ่งสะท้อนแสงเล็กน้อยนะครับ ไม่เชิงว่าด้านซะทีเดียว ส่วน CPM S สามสิบห้า วี เอ็น ที่ใช้ผลิตใบนะครับ ก็จะเป็นวัสดุ Stainless Steel Grade ที่ทาง Crucible Industry นะครับ อเมริกาเนี่ยได้ออกแบบผลิตออกมาพัฒนาต่อมาจาก CPM S สามสิบ วี อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็จะเด่นเรื่องการรักษาความคมที่ดีนะครับ รับแล้วอยู่นานเลย แล้วก็ทนการเสียดสีที่ดีมากด้วย แล้วก็ทนสนิม มีความเหนียวความแข็งเหมาะสมด้วยนะครับ ไม่เปราะไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ ด้านข้างก็จะมีโลโก้ Cold Steel Made in ไต้หวัน ส่วน stud นะครับ เจ้าของเขาย้ายด้านนะครับ โดยเดิมทีเนี่ยไอ้ด้านที่เป็นร่อง flat head เนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วส่วนที่นูนเนี่ยจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับคนถนัดขวาก็จะเปิดถนัด แต่ว่าเจ้าของเขาเป็นคนถนัดซ้ายเขาก็เลยย้าย stud ด้วยการขันออกนะครับ แล้วกลับมากลับด้านนะครับ ก็ทำให้ stud ด้านซ้ายเนี่ยมันนูนกว่าปกติ ส่วนของคมเนี่ยผมสังเกตดูด้านขวาเขาจะเปิดคมเป็นสีเงินนะครับ ไม่มี DLC แต่ด้านซ้ายเนี่ยคมมันก็จะลงมาตรงนี้ ถ้าลองสังเกตบริเวณปลายเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆจะเห็นว่าส่วนปลายเนี่ยด้านนี้จะเอียงเข้านิดนึงนะครับ ในขณะที่อีกด้านนึงค่อนข้างแบนทำให้มันดูเหมือน chisel grind แต่จริงๆมันคือ Hollow grind นะครับ ใบก็เป็นใบที่เต็ม ด้ามจะมีวัสดุ สอง ส่วนก็คือที่เป็น back lock ตรงนี้นะครับ ซึ่งทาง Cold Steel เองเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องระบบล็อกนี้นะครับ จะเรียกว่า back lock แบบ Tri-Ad lock นะ T R I ขีด A D นะครับ Triad ก็คือเป็นชื่อเรียก back lock ของเขานะครับ ซึ่งเจ้า Tri-Ad lock เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็น back lock ที่อยู่กึ่งกลางของด้ามนะครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะพับด้วยมือเดียวได้สะดวกนะครับ ปิดเปิดสะดวกด้วยมือเดียว ปลอดภัยด้วยแล้วก็แน่นหนาด้วยเพราะว่าบริเวณ lock bar ข้างบนตรงนี้นะครับ ถ้าลองสังเกตดู มันจะมีตัว retention หรือเป็น pin นะครับ ยึดเอาไว้นะครับทำให้โครงสร้างของด้ามแข็งแรงขึ้นประกอบกับเวลาใบมีดถูกกระแทกหรือว่าเปิดแรงๆเนี่ยมันจะมาชนตัว pin นี้ก่อนนะครับ ไม่ได้กระแทกโดน lock bar เต็มๆ ก็ทำให้ล็อกเนี่ยแน่นหนาแข็งแรงมากใบไม่โยกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมองหามีดพับ back lock ที่เปิดได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวา แต่มองว่าต้องการเป็นมีดที่เปิดเร็วปิดสนุกเหมือน Spyderco อะไรเนี่ยผมต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเขาเน้นออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ถึกมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นล็อกเขาก็จะแน่นหนา ส่วนบริเวณด้ามด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ว่างให้เรา grip ใกล้กับคมได้นะครับ ในลักษณะนี้หรือจะเป็นการจับใน finger groove ร่องแบบนี้นะครับ เป็นการ์ดเป็น groove ซึ่งร่องก็ทำออกมาได้กว้างแล้วก็ลึกมากๆนะครับ ก็ป้องกันนิ้วถลำไปด้านหน้า แล้วก็ทำให้จับกระชับมาก แม้ว่าจะเป็นคนที่มือไม่ใหญ่มาก รวมถึงคนที่ใส่ถุงมือนะครับ มือใหญ่ๆโตๆก็จับได้เพราะว่าพื้นที่ของ grip เนี่ยมันมีพื้นที่เหลือๆเยอะมากค่อนข้างที่จะจับถนัดเลย ส่วนวัสดุที่ใช้ผลิตด้ามนะครับ ก็จะเป็น จี สิบ ซึ่งในเวอร์ชันนี้จะมีสีดำ แล้ว Cold Steel เองเขาจะทำออกมาเท่าที่ผมทราบก็จะมี สี่ สีนะครับ ตอนนี้จะมีสีดำ black แบบนี้นะครับ สี โอ ดี Green สี Desert Tan หรือว่าสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Orange สีส้ม ซึ่งก็มีทั้งที่เป็น tanto ทั้ง spear แล้วก็มีทั้งที่เป็น clip point นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวเจ้า spear point ด้ามเขียวไปแล้ว ตัวนั้นผมซื้อมือสองมา ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์เดียวกันนะ เพียงแต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน tanto และไปเป็น serrated แบบนี้นะครับ หมุดทั้งหมดฮาร์ดแวร์ทั้งหมดก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือเจ้ามีดเล่มนี้นะครับ ข้างในเขาไม่มี liner นะครับ ใช้ จี สิบ หนาๆเลยนะ ก็ทำให้มีดน้ำหนักเบาลง ถ้ามี steel liner ด้านในก็จะแข็งแข็งแรงขึ้นก็จริงแต่น้ำหนักก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนด้านบนจะมี jimping กันลื่นที่เป็น จี สิบ นะครับ แล้วก็ทำโค้งมาทั้งหมด แม้ว่าด้ามจะแบนนะ แต่จับแล้วรู้สึกกระชับถนัดมือมากนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะ จับได้ control ได้สะดวกนะครับ หลังมีดก็จะโค้งลงในลักษณะนี้นะครับทำให้ไปตามสรีระของมือนะครับแล้วมี finger groove ที่มีการปาดลบความหนาแล้วก็ลบเหลี่ยมมาแล้วนะทำให้การกำจับได้สะดวกมากๆนะครับ ส่วนคลิปติดตั้งมาเดิมทีจะเป็นด้านขวานะครับ แต่เขาถอดคลิปแล้วคลิปไม่ได้มาในกล่องด้วย ก็ทำให้ผมไม่สามารถจะโชว์ได้ว่าเป็นยังไง แต่เขาจะมีสกรูเซตนะครับให้มาด้านนี้ให้มา สาม ตัว ด้านนี้ก็มี สาม ตัวนะครับคลิปให้มา สอง ตัวเลย ส่วนสกรูให้มา หก ตัวเลยนะครับ เยอะๆเหลือๆเลย รู lanyard มีให้ด้วยนะ แต่เล็กนะครับ ก็ไม่สามารถจะยัด paracord สองเส้นพร้อมกันได้ ก็เป็นข้อจำกัดนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นมีดที่จับถนัดมาก ส่วนระบบล็อกเนี่ย เวลาจะปลดล็อกก็คือต้องกดลงไปให้สุดจริงๆนะครับ ถ้ากดแค่นิดเดียวมันจะพับไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยนะครับ ก็กดให้สุด แล้วพับขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็นำตัวด้ามกลับเข้ามาหาใบ ซึ่งการเปิดก็ใช้นิ้วดันในลักษณะนี้นะครับ สังเกตดูว่ามันจะล็อกแรงมาก เนี่ยแน่นหนามากๆเลยนะครับ นี่คือ Cold Steel Recon วัน Tanto Combo นะครับ เป็นด้ามดำด้วย คราวนี้เราลองมาเทียบกันท้ายคลิปนะครับว่าเจ้า Spear นะครับ ตัวนี้เป็น Spear Recon วันเหมือนกัน จะสังเกตดูว่าผิวของ Spear นะครับ จะเป็นดำด้านๆ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับ แล้วใบ Spear เนี่ยเขาจะเรียวตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เริ่มเริ่มบางลงตรงนี้อันนี้ก็คือหนาไปเกือบตลอดถึงปลายก็บางลงแค่ตรงปลายนิดเดียว คือถ้าพูดถึงความถึกนะครับในการแทงทะลวง Tanto ทำได้ดีกว่า แต่ถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่า Spear ไม่ก็ clip point ทำได้ดี เพราะว่าคมมันมีความโค้งเราสามารถจะ draw cut ปอกนะครับตอนนี้เป็นด้าม โอ ดี Green แล้วผมก็รีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูใน playlist Cold Steel ได้เลย เป็น เอส สามสิบห้า วี เอ็น เหมือนกัน แล้วโอกาสถ้ามีอีกผมคงจะซื้อที่เป็น clip point นะอาจจะเป็นด้ามน้ำตาลอะไรแบบนี้มานะครับ ต้องบอกว่าเป็นมีดที่จับถนัดมากนะครับ แล้วใครสงสัยว่าเอ้ยพับลงแบบนี้ไม่หนีบมือเหรอ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไม่คมนะครับ ถ้าเราจับสูงที่บริเวณชอยตรงนี้แล้วกด lock bar แล้วสับลงมานะ มันจะหยุดนะครับ แล้วมันจะไม่สับนิ้วนะครับ ก็เป็นการพับมือเดียวได้ด้วยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เบรกได้มือเดียวประมาณนี้นะครับ นี่คือ Cold Steel Recon วัน Tanto Combo นะครับ สีดำนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของมีดมาก ๆ เลยที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าหวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานนะครับ จะเป็นการเลือกซื้อ จะเป็นการมีอยู่แล้ว แต่อยากจะรู้ว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้าง มันใช้งานยังไงบ้าง ก็วนกลับมาดูได้เสมอ และขอบคุณทุกคนพี่ๆที่คอยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ หรือจะเป็นการ Subscribe หรือแม้แต่ให้ของยืมมารีวิวนะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ ทุกคนเลย แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.